ยินดีต้อนรับเข้าสู่ WELLA Trader Academy สถาบันสอนความรู้ด้านการเงินและการลงทุนแห่งแรกในภาคใต้ ตั้งอยู่ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา WELLA Trader Academy เชื่อว่าทุกคนสามารถเป็นนักลงทุนที่ดีได้ ด้วยทีมผู้บริหารสถาบันมากประสบการณ์ แหล่งรวมตัวของคนที่มีความฝันและมองหาการเปลี่ยนแปลงผ่านการลงทุน พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัย นำสอนด้วยโค้ชนักลงทุนที่มีประสบการณ์ และสามารถถ่ายทอดให้ความรู้ เปิดโลกทัศน์ของการลงทุนที่เข้าถึงได้ง่าย ไม่เสียค่าใช้จ่าย ลงสนามได้จริง ในทุกรูปแบบการลงทุนตามความเหมาะสมของผู้เรียนทั้งในแบบกลุ่มและตัวต่อตัว ตั้งแต่ระดับพื้นฐานไปจนถึงการเรียนรู้การลงทุนในระดับสูง รองรับนักเรียนได้มากถึง หนึ่งร้อย คน ตลอดจนคลาสสอนผ่านไลฟ์เพื่อให้ทุกคนเข้าถึงข่าวสารความรู้ด้านการเงินและการลงทุนได้ง่ายมากยิ่งขึ้น Basic Training Course คอร์สเรียนเริ่มต้นของผู้ที่มองหาโอกาสในการลงทุน สอนความรู้การลงทุนขั้นพื้นฐาน ตลอดจนโครงสร้างของเศรษฐกิจและกลไกของตลาดทุน การดูกราฟเบื้องต้น พร้อมทั้งปรับแนวคิดเกี่ยวกับการลงทุน สร้างนิสัยการเทรดที่ดีและยั่งยืน Semi Advanced Training Course คอร์สเรียนระดับกลางที่จะทำให้คุณสามารถวิเคราะห์แนวโน้มโอกาสของการลงทุน จากบริบทของตลาดได้อย่างแม่นยำและหลากหลาย ทั้งที่คุณเคยรู้หรืออาจไม่เคยรู้มาก่อน แต่เราจะช่วยให้คุณมั่นใจที่จะเทรดได้อย่างชำนาญด้วยตัวคุณเอง Advanced Training Course คอร์สเรียนระดับสูงที่จะยกระดับทักษะการเทรดที่แม่นยำ ให้คุณมีโอกาสในการพิชิตตลาดได้อย่างชำนาญรอบด้าน ด้วยเทคนิคและเคล็ดลับขั้นสูงจากโค้ชผู้มากประสบการณ์ที่จะแนะนำคุณอย่างใกล้ชิดเข้าใจง่าย และนำไปใช้ได้จริง ให้คุณมีความรู้รอบด้านเรื่องการบริหารการเงิน สู่การเป็นนักลงทุนที่ดี และสร้างผลกำไรได้อย่างยั่งยืน WELLA Trader Academy โอกาสใหม่ของความสำเร็จคือการเรียนรู้สู่โลกกว้างของการลงทุน